สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านกำลังชมคลิปนี้นะครับ วันนี้เราพากันมาอยู่ที่
สวนน้ำชุมแพ
ใช่แล้วครับ ตั้งแต่เราห่างหายไปสองปีเขาปิดไปสองปีแล้วนะเราไม่ได้เข้ามาสองปี วันนี้เป็นวันแรกที่เราจะพาน้องๆเข้าไปไปชมกันนะครับ ว่าความสนุกจะเป็นยังไงบ้างไป
ไปเลย
เอาดูครับตอนนี้เรามีใครมากันบ้างมียาสินนะครับ แล้วก็มี น้องปีนมียายเหียนด้วย แล้วก็มียาเพงและมีคนหนึ่งอีกคนหนึ่งอยู่ไหน เด็กป้องสวัสดีครับ สวัสดีครับ เด็กป้องก็มานะครับเราพาเข้าไปดูเลยครับว่า ความสนุกสองปีเป็นยังไงเราไปชมกันข้างในเลยครับ ยัง ฮะ ไปไปป้องไป ไปป้อง พาป้องไปดีกว่า เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรวะ อะไรวะป้องเอ้ยอะไรวะ เฮ้ยน่ากลัวน่ากลัว ตอนนี้ถึงแล้วนะครับกับสวนน้ำชุม สวนน้ำสวนสัตว์ชุมแพนะครับ หนึ่งอ่ะป้องป้องป้องหนึ่งสอง เอาได้แล้วได้แล้ว มันก็รีบรีบ ขอโทษครับเอาละครับตอนนี้เราก็น้องๆกำลัง กำลังทำอะไรอยู่ครับกำลังทำอะไรอยู่
กำลังกำลังจะเปลี่ยน
อ๋อกำลังเช่าชุดอยู่ เฮ้ยว่าห้องน้ำอยู่ตรงนี้ก็ได้นะ อ่าครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่า ครั้งแรกของในรอบสองปีที่ปิดไปจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าครับนะครับตอนนี้พี่ป้องมาแล้วนะครับพี่ป้อง พี่ป้องถอดรองเท้าก่อนพี่ป้องถอดรองเท้าก่อน พี่ต้องเอาห่วงยางพี่ป้องเอาล้อห่วงยางก่อนพี่ป้องอ่ะ ไอพี่ว่าเปิดเลย จะรออะไรวะพี่ว่าเปิดดิ พี่โต้ไปแล้วน่ะมึงดูดิใจไม่ถึงพี่โต้เลย พี่โต้เป็นไงสนุกไหม เดี๋ยว เราจะใช้กล้องตัวนี้ถ่ายแล้วกันนะต่อไปนี้ไปตอนนี้เราจะพากันลงนะดูดูดูพี่ว่ากล้องหน้ากล้องหน้า ลงเลยลงเลยพี่โต้พี่โต้ระวังมันลึกนะ ลงแล้วลงแล้วครับเพื่อน เอาพี่โต้พี่โต้อย่าลืมตรงนี้ดิ อ่าป้าหนุ่มจะรอพี่โต้ตรงนี้นะโอ้โห เอาเอา เดินไปเร็วป้าหนุ่มพาไป มามา ไม่ต้องกลัวพี่โต้ไปกับน้องปิ่น ดูน้องปิ่นครับ พี่ต้อมมานี่เร็วพี่หนุ่มจับให้จับข้อพร้อมกัน ได้อยู่ โอ้โห เอาไปได้ มามามา จับเบาๆ ไม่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 ไปไกลไปตรงนี้แต่ตรงนี้แต่ตรงนี้ เฮ้ อันนั่งตรงนี้นั่งตรงนี้ นั่งนั่งนี่นั่งนี่ นั่งลง อ่ะนั่งลง นั่งลง อ่ะนั่งลงป้อมนั่งลง เออ อ่ะนั่งตรงนี้นั่งตรงนี้ป้อมนั่งตรงนี้ไม่ต้องไปไกลไม่ต้องไปลึกนั่งตรงนี้ นั่งตรงนี้ อ่ะลงไป อ่ะลงไปเออเออเออ เออเก่งเก่งป้องเก่งป้องเก่งป้องเก่ง ป้องเก่ง เก่ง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 ป้องเก่ง อ่ะนั่งลงนั่งลงเอ้ยป้องเก่งป้องเก่ง นู่นอยากไปไหมอยากไปไหม อยากไปไหม โอ้ยอยากไปไหม อยากไปไหมอ่ะ ไปไปป้องอย่าไปป้องอย่าไปลึกลึกลึก เดี๋ยวมันลึกเดี๋ยวมันลึก เอาจะจับให้ มามา เดี๋ยวมันลึกมันลึกป้องมันลึกเดี๋ยวเดี๋ยวให้มันยืนเนี่ยให้มันยืนตรงนี้มันลึกเท่าไหร่ ไปด่านที่สองด่านที่สองแล้วมุงคนเร็วขึ้นไปด่านที่สองแล้ว ด่านด่านวงกลมแล้วไปพี่พี่มินตาพี่โต้ไปไหม เฮ้ยปิ่นไม่กลัวเลยพี่โต้ พี่โต้ถือนี่ด้วย นี่นี่ไปทางนี้น้องมินตามาทางนี้มาเร็วๆน้ำจะเต็มแล้วเร็วเพื่อนๆเร็วเร็ว เร็วๆน้ำจะเต็มแล้วพี่โต้เร็วเร็ว ขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็ว เร็วเร็วเร็ว มาเร็วหนึ่ง สี่ สามสอง ไปเลยเป็นหนุ่มรออยู่ เฮ้ยตรงนี้ไม่ตรงนี้ตื้นๆเองพี่เตอร์ ตรงนู้นลึกนะตรงนู้นลึกนะ อ่ะขึ้นบันไดขึ้นบันไดต่อไป พี่โต้ต้องอยู่โซนนี้พี่โต้ห้ามอยู่โซนโซนลึก ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว เฮ้ย พี่โต้มาทางนี้ เอาไซเดอร์บนนะใช่ไหม อันตรายเลยดิ โอ้โห อันนี้เด็กว่ะ เด็กมากเด็กมากไป เอาละครับตอนนี้ ตอนนี้ตอนนี้อยู่กับพี่วินตากับพี่วานะครับพี่วา ขอวัดความสูงหน่อย อ่ะดูยืนยืนเทียบกันเลยครับนี่ดูในกล้องโอ้โหเกือบเท่ากันแล้ว กล้าข้างบนไหม โอ้โหไปลองไปลองก่อน เอาเลยยาสินมาแล้ว แม่ง
โดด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 ลงไป
โอ้โห ตอนนี้โทรศัพท์ตอนนี้กล้องเราพังแล้วนะครับเราเอาโทรศัพท์ลงมานะครับ ไหนอ่ะ อยู่ไหน ไหนไหนอยู่ตรงไหนอยู่ห่วงยางพี่โต้อะ ไปเอามาดิ เมื่อกี้นั่งจมน้ำเฮ้ยพาพี่ไปเล่นหน่อยดิไอ้วางั้นวามึงยืนถ่ายตรงนี้ เดี๋ยวตอนนี้นะครับเดี๋ยวพี่หนุ่มจะพาจะลองขึ้นไปนู่นเลยไอ้ที่มันเป็นวงเขาวงกตนะมันยังไม่เคยไม่มีใครเคยเคยขึ้นเลยนะ เดี๋ยวขอขอ safety สักอันหนึ่งดิ ขอตัวนี้หน่อยดิได้ไหมอ่ะเดี๋ยวว่า stop แล้วพี่พี่ไปถึงนู่นแล้วมาให้สัญญาณนะ
stop นะ หน่อย
เฮ้ยขึ้นไปแล้วเขาไม่ให้ขึ้นนี่เขาขึ้นแค่ตรงนี้นี่
รอนั่นน่ะ ตรงนั้นหน่อยค่ะ นี่นี่นี่
ฮะ
เขาขี่นี่เป็นแล้วนะป้าหนุ่มนะ
เฮ้ยพี่ป้องทำเป็นน่ะ พี่ป้องเป็นนี่ว่า
ว่ายน้ำเร็วๆว่ายน้ำ
เก่งเก่ง เก่งป้องเก่ง
กูให้
เออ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  ไปดิ
ไปเลยกูเอาไม่ไหวแล้วกูเลย
ไม่ไม่ได้ อ่า ตอนนี้นะครับ เราก็มาอยู่ในโซนของน้ำตกนะครับ อ่าตรงนี้เราไม่เคยมาเล่นเลยนะใช่ไหมพี่โต้ อ่ะพี่จันขอกล้องหน่อย ไหนน้องปิ่นยืนเด้น้องปิ่นยืนให้เขาดูเด้ลึกไหมน้องปิ่น
ลึกอยู่ลึกอยู่ค่ะลึกอยู่ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราจะพา เราจะพามุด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 สะพานนะครับเราจะไปมุดสะพานนะครับโอเค เอาละครับพี่โต้จะมาลอยไปหาสะพานแล้วครับ ครับดู อ่ะนอนนอนนอนอ่ะแม่จันขึ้นมานอนกัน ถูกใจก็คบกันไป ระวังตกน้ำนะอ้วน อยู่บนอันนี้ให้นานๆนะโอเค จะพาจะพาไปหาน้ำตกนะครับ จะพาพี่โต้ไปหาน้ำตก พี่โต้บ๊ายบายพี่โต้ลอยเดียวแล้วครับพี่โต้จับดีๆนะ โอ้โห สบายสบาย ถูกใจก็พบกันไป เอ้ยพี่โต้อย่าตกนะ ได้เดี๋ยวจะพา พี่วามาดิไม่ลึกเลยเนี่ยโดดเลยพี่วาโดดเลยพี่วาโดดเลยเร็วๆหนึ่งสองสาม เฮ้ยโอ้โห วาไม่ไปเรากลับทางเดิม กลับทางเดิมครับกลับทางเดิม ไหนอะเด็กน้อยไปไหนแล้วอะพี่โต้ น้ำโมเหมียวเหมียวน้ำโมเหมียวเหมียว มาเร็วเร็ว มาก็ตอนนี้นะครับสวนน้ำชุมแพเราก็เปิดแล้วนะครับ ถือว่าเป็นซีซั่นสองนะหลังโควิดนะครับ ตอนนี้ก็เปิดมาแล้วนะครับ เพราะว่าโอเคนะครับ ตอนนี้เราก็กล้องโกโปรปะหนุ่มก็พังไปแล้วหนึ่งตัวนะครับ เพราะว่ามันบอกว่ากันน้ำฮะตัวสามพันกว่าบาท ไปแล้วนะครับ ไม่ได้เอาเคสใส่นะครับ จมน้ำไปแล้วนะครับ โอ้ ไหนป้อง ป้อง ป้อง ป้องไปไหน เอา <laughs> ไปไหนป้องไปไหน เดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไปนี่นะครับ เจ๊นะครับ เจ๊ เอาละครับเอาละครับโอ้โห โอ้โหอ่ะนั่งลงนั่งลง นั่งลง หนึ่ง สอง ไปไป เอาไม่มาเว้ยไม่มาเว้ยโอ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 ้ย เอามาแล้ว โอ้ย โอ้โหไอ้ส้มเก่งมากเลยครับโอ้โห ไอ้ต้นรอก่อนนะรอแล้วเฮ้ย ไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปเลยไปเลย ห่วย ถ้าใครโดดเข้าห่วงนี้นะครับจะได้ยี่สิบบาททีละคนนะอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวคนคนแรกคือ น้องปิ่นนะโอเค อ่าหนึ่ง สองสาม อ้าวหนึ่งคนได้ยี่สิบบาทเอาไป ดูพี่มินตาหนึ่งสองสาม อ้าว ไกลขึ้นเรื่อยๆนะ มาเลยมาเลยหนึ่งสองอ่ะหนึ่งสองไม่ถึง ไม่ถึงกดซ้ำ เอ้ยน้องมินตา เอ้ยน้องมินตาได้ยี่สิบบาทสอง สาม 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 What? ลบสี่สิบบาทอ้าวเอาเท่าเดิมเอาเท่าเดิมเท่าเมื่อกี้ อันนี้นะครับก็เป็น อ่า สวนน้ำสวนสัตว์ชุมแพนะครับ อ่าพร้อมพร้อมพร้อมอ่ะอ่ะหนึ่ง สอง อีกรูปหนึ่งครับหนึ่งสอง โอ้ สนุกไหมครับวันนี้ เหนื่อยไหมครับ ไม่เห็นจะเหนื่อย ก็อย่าลืมมานะครับกับสวนน้ำ สวนสัตว์ชุมแพนะครับ ก็เปิดแล้วนะครับ หลังปิดโควิดมาสองปีกว่าๆเลยนะครับ ผมก็ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมอย่าลืมมาเที่ยวกันเยอะๆครับกับสวนน้ำชุมแพครับผม